วัสดีจ้าทุกคน มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้สิพาเข้าครัวเฮ็ดเมนูอ่อมหอยจ้ะพี่น้อง หอยก็มีแต่โตใหญ่ๆ สะออนเนื้อแน่นๆ จ้ะพี่น้อง ได้ไปตลาดมาก็จัดหอยมาโลหนึ่งจ้ะพี่น้อง อันดับแรกเฮาก็สิมาต่อยก้นหอยออกซะก่อนจ้า ภาษาอีสานก็เอิ้นว่าตัดก้นหอยล่ะจ้า ต่อยออกแบบนี้หอยก็มีแต่โตใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ย สะออนคักจ้า ต่อยหอยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะไปทำการต้มค้างหม้อกันเลยจ้า ใส่น้ำลงไปท่วมหอยแบบนี้ แล้วก็นำไปค้างหม้อได้เลยจ้าพี่น้อง ค้างหม้อใส่ข่าตะไคร้เฮาลงไปเด้อ ใบบักกูดหอมๆ จ้ะพี่น้อง กันดับกลิ่นคาวเด้อ แล้วก็ตามด้วยข้าวเบือค่ะ ข้าวเบือที่เฮาตำไว้นะจ้า กับบักพริกเฮาล่ะเนาะ ใส่ไปโรยเกลือน้อยหนึ่งจ้า แล้วก็คนได้เลยจ้าพี่น้อง เสร็จแล้วรอเดือดรอฮ้อน เฮาก็จะมาทำการปรุงรสกันได้เลยจ้าพี่น้อง ต่อยหอยแซ่บๆ จ้า อ่อมหอยแซ่บๆ เด้อ ใส่ผงนัวลงไป น้ำปลาลงไป ขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาร้าเด้อจ้า อ่อมหอยต้องมีน้ำปลาร้านัวๆ เลย เสร็จแล้วก็คนให้ละลายเด้อจ้า คนให้ข้าวเบือเขาละลายดีกัน เสร็จแล้วก็รอมันหม้อเดือดจ้าพี่น้อง ค่อยๆ พยายามคนนำเด้อจ้า เดี๋ยวข้าวเบือมันสิติดก้นหม้อเนาะ พอหม้อเดือดดีเรียบร้อยแบบนี้จ้ะพี่น้อง ใส่ใบอีเลิศเฮาลงไปเด้อ ใบอีเลิศภาษากลางก็เอิ้นว่าใบชะพลูนั่นเองจ้ะพี่น้อง ใบชะพลูปลูกในไร่ในสวนนี่ โอ้ย งามคักขนาด สะออนผักเจ้าของปลูกเองเฮ็ดเองพี่น้องเอ้ย เป็นใดผักข้อยงามบ่พี่น้อง ปลูกเองเฮ็ดเอง สะออนมีแต่ใบเขียวๆ งามๆ จ้า ใบอีเลิศข้อย ใบชะพลูนั่นเอง ใส่ไปหลายๆ แบบนี้แฮ่งหอม แฮ่งแซ่บพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมักกินมันก็สิหอมเนาะจ้า ใบชะพลูใส่อ่อมหอยมันก็แซ่บกะด้อ เสร็จแล้วตักใส่ถาดจ้ะพี่น้อง จุๆ แบบนี้เลย มื้อนี้ มาเด้อ มากินมาซดนำกัน มาจุบนำกันจ้ะพี่น้องเอ้ย สูตรกินภาษาอีสานก็จุบหอยล่ะ โอ้ย แซ่บขนาดจ้ะพี่น้อง หน้าตาน่ากินบ่